แม่คะ หนูเห็นเด็กคนนึงเล่นชิงช้าอยู่คนเดียว เขาหันมาแล้ว หนูไม่เห็นหน้าเขาเลย ตุ๊กตาตัวนี้ ทำไมหน้าตาถึงเหมือนเด็กที่สนามเด็กเล่นจัง ขาเขาเคลื่อนไหวเองได้ ในกระจก เขายืนอยู่ข้างหลังเรา แต่พี่ไม่อยู่ในนั้นเลย เขากำลังยิ้มนะ
รอยเท้า
มันเดินวนรอบกล่องเก่าๆนี่ สงสัยเขากำลังหาตัวตนของตัวเองอยู่
หนังสือเล่มนี้ บอกเรื่องผีเด็กที่ติดอยู่ในกระจก ถ้าเราช่วยเขาหาหนังสือเล่มนั้นให้พบ เขาไม่เจ็บตัว แต่เจ็บใจที่ไม่มีใครเห็น เขาอยากกลับบ้านพร้อมแม่ เหมือนเมื่อ 30 ปีก่อนก็ ถ้าเราทุบกระจก ตัวเขาจะหายไป แต่เงาในกระจกจะถูกปล่อยออกมา ฉันเชื่อหนังสือเล่มนั้น แม่ ขอบคุณที่ให้โอกาสหนูได้จากลา หนูจะไปหาที่นอนที่อบอุ่นกว่านี้ สัญญาว่าจะไม่กลับมาอีก